สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้อยู่กับผม ไอ คิว จอด Channel ครับมื้อนี้เป็น มื้อนี้คือครับได้เมนูเด็ดมานะครับพี่น้องนี่ เนื้องัวนะครับพี่น้องเนี่ยเนื้อ
Wow.
นี่จะมาก้อยให้พี่น้องเมืองครับตามคำขอมาครับบ่ต้อง เอาหยังมากมายเฮาใส่เลย วันนี้สิมาก้อยให้มึงนะครับก้อยเลือด มัน อันนี้มาครับพี่น้อง พี่น้องคนหนึ่งเพิ่นขอมาครับก้อยเหนื่อยมึงแน่ครับเพิ่นว่า อ่าผมก็สิจัดให้ทันที แต่ว่าทันทีแล้วครับก็เดินนานอยู่ นะครับ ผมจะซอยนะครับบ่ต้องสับเอา ซอยเป็นชิ้นบางๆ ชิ้นหนึ่งครับ ซอยได้พี่น้องถูก มันก็เขามาอยู่เลย ซอยได้ครับมีแต่ที่แบบรอยเลือด มาลงนะครับ แล้วหัวหอมอีกพี่น้อง มา รอยเลือด อันนี้จะอันนี้เข้าไปใส่คอนี่ ไปหอมครับพี่น้อง นะครับมาตอนต่อไปเราจะมาปรุงกันนะครับมาปรุงปรุงให้พี่น้องมึงมาเอาลงก่อนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมา เลยขั้นตอนแรกผมจะใส่เกลือก่อนนะครับ เกลือ ใส่นิดหน่อยน้อง แล้วก็ อีกดีว่า มา อ่ะผมขอใส่มือจักหน่อยเด้อ มันไม่ถนัดเนาะ หนึ่งแดงเลยพี่น้อง ถือมาโลนึง มาใส่เกลือแบบ ผมคือใส่พริกก่อนนะครับพริกผง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะครับพี่น้องใส่ลงไปใส่แค่ๆเลยนะแค่ๆเลย ใส่ เยอะ แล้วก็เพิ่มน้ำปลาลงนิดหนึ่งนะ ปรุงก่อนแล้วก็ใส่เลือด แล้วคนคนให้เข้ากัน เอาสำเร็จหนึ่งกับพ่อพี่น้องเราเอาเลือดมาใส่ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาหน่อยหนึ่งเป็นเปิดพอดีเดี๋ยว ผมจะใส่ตัวนี้นะ เดี๋ยว อุ้ยไม่ได้เลยวะ อืม ใส่แบบซอยซอยบางนะครับบ่ได้สับไม่ได้ผักไม่ได้สับ นะครับ ผมคือทำได้ดี เราใส่ใส่หอมแดงไปนะสักหน่อย นะครับ ต้นไม้แตกป่ะ เราใส่ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ไม่มีต้นหอมไปด้วย แล้วก็สาหร่ายไม่มีนะ อยากใส่มือคนดี มันจะเข้ากันมากพี่น้องมาแซ่บกันครับมา นี่ได้ก้อยเนื้อใส่เลือดแดง ฉ่ำ ผมใส่มะนาวสักหน่อยนะต้องเปรี้ยวนิดนึง ในซิมซึ่งมันได้พี่น้อง อุ้ย ยั่ว ใส่หัวผม ไป เนาะผม ใส่ใส่ดีลงไปด้วยครับพี่น้องมือนึงเนี่ยขวดบี แล้วก็ใส่ผมแจกครับผมเนาะใส่ได้ใส่ได้ครับใส่ลงไป ผมเป็นน้ำลายเลยนี่ขอแห้ง ไปพ่อให้น้องกินน้ำกัน ผมอยากดูนิ้วนะครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง ดูจำเลยมาครับไปเบิ่งตอนกินด้วยนะครับผมมาครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ก้อยเนื้อใส่เลือดเห็นป่ะ เห็นไหมนั่นคือดำๆป่ะ เอาเดี๋ยว มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับ ก้อยเลือดก้อยเนื้อ ผักหลายอย่างครับวันนี้มีแตง นี่ครับแตง แล้วก็ผัก แก้วก้อยแก้วลาบครับแล้วก็โหระพา แล้วก็ลูกโดด เดี๋ยวพี่น้องมา มามามากันเลยแซ่บๆนี่ครับเออ มาเถอะฮะ อืม มันมีของ มันมีของเนาะ รู้สึก อืม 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 จะให้ตามคำขอด้วยครับคำยังไงเลยพี่น้องครับเนี่ย อืม มาครับมา กินก่อยน้ำกัน อืม ลืมผักอีเลิศครับ อืม เอาใส่ผักอีเลิศ ใส่ลูกโดด อืม เนาะ พันใส่กันเลย กับผักอีเลิศ อืม อืมหอม อืม อืม โอ้แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บอืม คุณภาพข่อยงามเลย นี่ผักอันนี้แก้วเข้ากันดีเลย พี่น้อง ใบชาพู อืม อืม อืมครับ มาพี่น้อง กินพอสำใดสำหนึ่งก่อนครับ ครับมันนี่ครับ กินบ่เบิดดอกครับก็กลัวหยาดยานพยาธิมันกินตับกินไส้กินพุงนะครับผมบ่ได้ขาเสื้อผมหลง มันมีอยู่ในบ้าน ครับมื้อนี้ครับได้เมนูก้อยเนื้อ มาฝากพี่ฝากน้องครับเหลืออยู่หน่อยนึง กินหลายบ่ได้ครับยานพยาธิ นะครับครับเดินทางมาถึง ตอนสุดท้ายของคลิปแล้วครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เขามาเบิ่ง คลิปผมนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผม ก็ เพื่อได้เขามาเมืองกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมครับ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย